วันนี้นะคะจากที่ได้ทำงานเสวนา Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กนะคะ แม่ฟ่อนก็ได้ข้อคิดบนเวทีตอนที่คุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านค่ะ เรื่องแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของการสร้างพื้นที่ความสุขให้กับลูก เรื่องนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาให้คำจำกัดความสั้นๆง่ายๆ ว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่อบอุ่น ปลอดภัยและได้รับการยอมรับ และที่สำคัญคือ พื้นที่นี้มันจะต้องยืดหยุ่นและปรับตัวได้ตามสถานการณ์ ตามอายุตามพัฒนาการของลูกของเราค่ะ และผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เสริมว่าเมื่อสร้างพื้นที่แห่งความสุขแล้ว ความสุขที่สร้างนั้นอย่าลืมสร้างให้ลูกสุขที่เขามีเราเป็นพ่อแม่ด้วยนะคะ อย่าเป็นการสร้างความสุขโดยที่สุขจากสิ่งของหรือสุขจากอย่างอื่นนอกกาย ให้เขาสุขที่เขามีเราค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยผู้เชี่ยวชาญได้บอกว่าการมีลูกเนี่ยก็เหมือนกับการมี เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยมันแบบฉลาดมากๆ แต่สิ่งที่ฉลาดมากๆ หรือสิ่งที่พร้อมมากๆ ก็ต้องการข้อมูลหรือพร้อมที่ถูกต้องในการจะทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกอะค่ะ ก็คือเหมือนการใส่ข้อมูล การให้เหตุผล การสอนสิ่งต่างๆ ให้กับเขา เขาจะเป็น เอ ไอ ที่ดีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเราที่เป็นพ่อแม่ค่ะ แม่ฟ่อนรู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆ ก็เลยเอามาแชร์ค่ะ เรื่องของการสร้างพื้นที่แห่งความสุขนะคะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการเป็นพ่อเป็นแม่อะมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่มันจัดการได้ โดยที่เราสามารถบริหารจัดการเวลาให้ดี และสร้าง quality time quality time เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องทั้งวัน เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ต้องทำอะไรหลายอย่างเยอะมาก โดยเฉพาะปัจจุบันที่เรามักจะเป็น working woman หรือคุณพ่อต้องทำงานเนี่ย การจัดสรรเวลาให้ดีเนี่ยค่ะ มันจะสามารถทำให้เราอ่ะสามารถสร้าง quality time ให้กับลูกของเราได้ อย่างน้อยวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ไม่ต้องมากแต่ต้องให้ความสนใจอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วบอกว่า อ๋อ นี่ให้ quality time กับลูกอยู่ ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการจดจ่อและใส่ใจเขาจริงๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีในการสร้างพื้นที่แห่งความสุขให้กับลูกของเราค่ะ มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นเรื่องของครอบครัวคุณภาพ ที่เป็นข้อมูลจากทางประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทางประเทศญี่ปุ่นบอกว่าครอบครัวที่มีองค์ประกอบสามวัยอยู่ด้วยกันเนี่ย จะเป็นองค์ประกอบที่ช่วยสอนและส่งเสริมกันและกัน องค์ประกอบสามวัยก็คือวัยไหนบ้าง วัยพ่อแม่ วัยตัวเรานะ วัยลูก แล้วก็อย่าลืมวัยตายายปู่ย่า สามวัยนี้ค่ะ ถ้าได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน อยู่ในที่ที่เดียวกัน และได้ฟูมฟักเด็กคนหนึ่งที่ได้โตมาจากบ้านที่มีสามวัยนี้อยู่ด้วยกันเนี่ย ข้อมูลเขาบอกมาว่าจะเป็นครอบครัวคุณภาพ เด็กจะได้เห็นตัวอย่างของพ่อแม่ที่ดูแลคุณตาคุณยาย เด็กจะได้เห็นของ ความคิดของคุณพ่อ ความคิดของคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า เขาจะเรียนรู้ตลอดเวลา ลองสังเกตดูนะคะว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวแบบครอบครัวคุณภาพของญี่ปุ่นหรือเปล่า ว่ามีสามวัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยบางทีที่อยู่มันจำกัด หรือที่ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำได้ เพราะที่อยู่ต่างๆเนี่ยมันจำกัดมากๆ พ่อแม่ต้องไปทำงานลูกเอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่ได้ง่าย แต่อันนี้มันเป็นข้อมูลที่ออกมา ก็ลองดูนะคะว่าบ้านของเราเป็นครอบครัวแบบไหนค่ะ มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะหยิบมาพูดก็คือเรื่องของสมการความสุขของครอบครัว ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านเขาอยากให้เอาลูกไปใส่ในนั้นด้วย อย่าลืมค่ะว่าลูกของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ครอบครัวจะสุข ครอบครัวจะทุกข์ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้เราร่วมทุกข์ร่วมสุข บางครอบครัวมีแนวคิดว่า เรื่องเครียดๆไม่ต้องให้ลูกรู้หรอก ให้ลูกได้เรียน ได้เล่น ได้สนุก ได้มีความสุข เรื่องเครียดๆพ่อแม่รับไว้เอง เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงลูกแบบนั้นเนี่ย พอโตไปลูกจะกลายเป็นคนแปลกหน้า เป็นคนอื่นสำหรับเรา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเลี้ยงลูกโดยให้ลูกได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนเนี่ย ลูกก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ นั่งตักแม่ ลูกก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสมการของเราค่ะ
เอาหน่อยจังยัง
ได้ค่ะ ทำให้ลูกเป็น factor แห่งความสุข
แดดดี้ดูตักมีอันนี้ด้วยนะ
ทำให้ลูก ทำให้ลูกเป็น factor ที่ทำให้เราสบายขึ้น ไม่ใช่ลำบากขึ้น ทุกอย่างอยู่ที่เราค่ะ ลงหรอคะ โอเคลง ไม่มีข้อมูลแล้ว ลูกเอาไปแล้ว โอเคค่ะ บนเวทีวันนี้มีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ แล้วแม่ฟ่อนก็ได้เอามาปรับใช้ในการเลี้ยงลูกค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ โตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ